สวัสดีผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนใช้งานเมาส์คีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ตัวแปลง ตัวนี้นะครับผมให้สามารถใช้งานร่วมกันกับมือถือนะครับระบบ Android รองรับตั้งแต่เวอร์ชัน10 ขึ้นไปนะครับจนถึงเวอร์ชันปัจจุบันในตอนนี้นะครับก็คือเวอร์ชัน13 นะครับผมได้ลองทดสอบเชื่อมต่อดูแล้วนะครับสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมจะสอนใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมจนถึงสามารถใช้งานได้สมบูรณ์เลยนะครับให้เราแกะออกมาจากกล่องนะครับมาวางเรียงไว้แบบนี้ก่อนนะครับก็จะมีคีย์บอร์ดนะครับให้เราแกะออกมา มีเมาส์นะครับ แผ่นรองเมาส์ ตัวแปลงนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็สายชาร์จนะครับของตัวแปลงนะครับที่อยู่ในกล่องนะครับให้แกะเอามาวางเรียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เตรียม หัวชาร์จมือถือหรืออะแดปเตอร์นะครับของเรานะครับผมจะต้องมีนะครับกำลังไฟอยู่ที่ 10 วัตต์ขึ้นไปนะครับผมให้เราดูอย่างนี้นะครับผมดูยังไงว่ามันเป็น 10 วัตต์นะครับ สังเกตดูนะครับจะมีคำว่า output อยู่นะครับจะมี 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับให้เอา5คูณ2นะครับก็จะเป็น 10 นะครับถ้าเอา 2 ตัวนี้มาคูณกันนะครับยิ่งมากกว่า 10 วัตต์ก็ยิ่งดีนะครับผมแต่ผมแนะนำนะครับเริ่มต้นก็คือ 10 วัตต์ขึ้นไปเลยนะครับ 10 20 30 ได้หมดเลยนะครับผมให้เรานะครับทำการเสียบสายนะครับเข้ากับตัวแปลงนะครับตัวนี้นะครับ ตรงปลายสายที่เป็น USB นะครับให้เสียบกับ หัวชาร์จนะครับ แล้วก็ ที่มันเป็นหัวแบบไมโคร USB นะครับให้เราเสียบเข้ากับ ตัวแปลงนะครับอันนี้คือด้านหน้ามันนะครับ ให้พลิกมาทางด้านข้างนะครับทางขวานะครับ ถ้าเราเสียบเข้าไปนะครับสังเกตดูนะครับ เราจะต้อง เสียบเข้าไปลักษณะนี้นะครับ ต้องหงายแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเสียบเข้าไป นะฮะก็จะได้แบบนี้นะฮะ นี่ แล้วก็เสียบเข้ากับปลั๊กไฟของเรานะครับ ครับพอเสียบเข้ากับปลั๊กแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะมีไฟ ติดแบบนี้นะครับผมแล้วก็มันก็จะปล่อยสัญญาณบลูทูธออกมานะครับ จากนั้นนะครับให้เราพลิกมาแบบนี้นะครับให้หันมาแบบนี้นะครับให้มีช่อง USB หันมาด้านหน้าแบบนี้นะครับให้เราเสียบ คีย์บอร์ดนะครับไปที่ช่องฝั่งซ้ายนะครับ เมาส์ฝั่งขวานะครับ ส่วน USB ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นการเสียบ ชาร์จกับมือถือนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับก็ใช้สายชาร์จอีกเส้นหนึ่งนะครับมาเสียบเข้ากับมือถือของเรานะครับ แต่ในที่นี้นะครับผมจะไม่เสียบชาร์จนะครับ แล้วก็ ตัวแปลงตัวนี้นะครับก็จะมีแท่นวางมือถืออยู่ในตัวนะครับถ้าเราดันขึ้นแบบนี้นะครับผม นี่ เราสามารถเอามือถือมาวางไว้ตรงนี้ได้นะฮะ วางได้แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเข้ากับตัวแปลงนะครับ ให้ไปที่มือถือของเรานะครับ แล้วก็ไปที่จับคู่อุปกรณ์ใหม่นะครับ ชื่อสัญญาณมันก็จะชื่อว่า 019 นะครับ กดจับคู่นะครับ ครับแล้วก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นให้เราติดตั้งแอปนะครับ ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Shooting Plus V3 นะฮะ แล้วก็เลือกอันแรกเลยนะฮะ กดติดตั้ง กดเปิดขึ้นมานะครับ เปิด แล้วก็กดเห็นด้วยนะครับทำตามผมได้เลยนะครับ กดตกลงนะครับ มันจะเด้งไปที่หน้าแสดงทับแอปอื่นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่า Shooting Plus V3 นะครับ มันจะเรียงตามตัวอักษรนะครับ เลือก Shooting Plus V3 กดเลือกอนุญาตให้แสดงทับแอปอื่นนะครับ กด back กลับมา back กลับนะครับ กดอนุญาตนะครับ กดตกลงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดอนุญาตถูกต้องนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์วงกลมแบบนี้นะครับ เป็นหน้าต่างลอยนะครับ แสดงขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นสีแดงอยู่นะครับ มันบอกว่าไม่ได้เชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ ให้เราทำการปิดแอปแล้วก็เปิดใหม่นะฮะครับรอสักครู่เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อสมบูรณ์และพร้อมเล่นแล้วนะครับ ผมตอนนี้ก็มันก็จะบอกตรงนี้นะครับ ว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ ผมตัวหนังสือก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะฮะแล้วก็สังเกตดูนะครับ มันจะมีเกมนะครับ แสดงขึ้นมา นี่คือค่าที่มันตั้งมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเกม PUBG นะครับFree Fire นะครับ เกมที่เรารู้จักนะครับ Call of Duty นะครับ ก็ Call of Duty ก็จะมีอยู่ 2 อันนะครับ ก็คือจะมี 2 โหมดนะครับ อันแรกก็คือ Multiplayer อันที่ 2 ก็คือ Battle Royale นะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเกมที่อยู่ในนี้นะครับ ผมที่เราอยากจะเล่นนะครับ ถ้าเรากดที่เครื่องหมายบวกได้นะครับ แต่ของผมมันมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะทดสอบให้ดูแค่สัก 2 เกมแล้วกันนะเช่นมันไม่มี Minecraft ใช่ไหมกดเพิ่มเข้าไป เอ้ย Minecraft มีอยู่แล้วนะ <laughs> มีอยู่แล้วข้างบนเนี่ยเราก็กดลบทิ้งไปนะครับ ในที่นี้ผมจะไม่เพิ่มเกมเข้าไปนะฮะเดี๋ยวสำหรับการสอนเพิ่มเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนทีหลังแล้วกันนะครับ เพราะว่าพอเราเพิ่มไปปุ๊บเนี่ยเราจะต้องตั้งค่าเองนะครับ แต่ที่เราไม่ต้องตั้งก็คือเกมที่อยู่ที่มันเรียงอยู่ในนี้นะครับ อันนี้คือมันตั้งมาให้เราพร้อมเล่นแล้วนะครับ ในนี้ผมจะลองทดสอบ Free Fire ด้วยกันนะครับ ให้เราเลือก Free Fire นะครับ แล้วก็เลือกเมนูที่ 3 นะครับตำรวจค่าไปเซตไปที่ Ctrl บวก F1 นะครับ จากนั้นลง move ลงไปนะครับ move หน้าจอลงไปไม่ต้องกดปิดนะฮะ ให้สัญลักษณ์หน้าต่างลอยแสดงขึ้นมาเห็นไหมถ้าหน้าต่างลอยแสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับรู้สึกว่ามันกวนใจนะครับเราอยากจะลบหน้าต่างเนี่ยออกไปนะครับไอตัวลอยๆเนี่ยนะครับ ให้เรากลับไปที่ตัวแอปนะครับเลือก สัญลักษณ์3ขีดตรงนี้นะครับเลือก ติดตั้งตรงนี้นะครับลูกบอลลอยน้ำนะครับเมนูที่2กดปิดนะครับ กดตกลงนะครับ ตัวหน้าต่างลอยนะครับที่มันบอกว่าลูกบอลลอยน้ำเนี่ยมันจะหายไปนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็มันก็จะไม่มีขึ้นมาแสดงกวนใจแล้วนะครับให้เรามูฟลงไปแล้วก็ เข้าเกมนะครับเกมเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้เนี่ยเปิด Free Fire ขึ้นมา ตอนนี้ก็พร้อมเล่นแล้วนะครับให้เราเช็คปุ่มของมันดูนะครับให้เรากดที่ F1 นะฮะอันนี้คือปุ่มที่มันตั้งมาให้เราเรียบร้อยนะครับพร้อมเล่นแล้วนะครับถ้าเรากด F1 เนี่ยก็คือการแก้ไขปุ่มนะครับเราสามารถเพิ่มปุ่มลบปุ่มอะไรได้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับผมกด F1 อีกทีหนึ่งเพื่อซ่อนเพื่อปิดโหมดการแก้ไขนะฮะ แล้วก็ผมกดที่ F2 นะครับเพื่อโชว์ปุ่มเล็กๆนะครับในขณะเล่นเกมถ้ามันเป็นปุ่มเล็กๆแบบนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะกดแก้ไขอะไรได้นะครับผมแค่ดูได้เฉยๆนะฮะ กดตกลงนะครับ เอาก่อนผมลองไปที่ โซนฟรีสไตล์ก่อนแล้วกันนะครับไปเช็คปุ่มดูก่อนนะครับว่ามันตรงกันหรือเปล่านะฮะ ก่อนที่จะเล่นจริงๆนะผมแนะนำนะครับให้เราไปลองในโซนฟรีสไตล์ก่อนนะครับ ลองการใช้อาวุธอะไรให้มันเข้ามือก่อนนะครับค่อยไปเล่นจริงๆนะฮะ นี่ก็เคลื่อนไหวได้แล้วนะฮะ นี่ แล้วก็การใช้เมาส์นะครับวิธีทำให้ลูกศรเมาส์แสดงขึ้นมานะครับให้เรากดที่ลูกเลื่อนของเมาส์หนึ่งทีนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ของลูกศรสีฟ้าแสดงขึ้นมานะครับ ตัวลูกศรเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ช้านะครับมันไม่ค่อยไปตามนิ้วเท่าไหร่นะครับให้เรากดที่ DPI นะครับสัก2ที1 2นะครับ ตัวลูกศรสีฟ้าเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับ จากนั้นรู้สึกว่าปุ่มจะยังไม่ตรงนะครับเห็นไหมที่ปุ่มมันไม่ตรงเพราะว่าอัตราส่วนหน้าจอนะครับ ของผมเนี่ยมันอาจจะยาวไปนะครับ มันก็เลย จัดวางตำแหน่งให้เพี้ยนไปหน่อยนะครับให้เรากดที่ F1 นะครับเพื่อจัดเรียงปุ่มให้มันตรงนะฮะ ปุ่ม Space Bar นะครับให้เราลากมาตรงนี้ กด คลิกกดค้างแล้วก็ลากนะครับกดค้างแล้วก็ลากมาแบบนี้ คร่าวๆแบบนี้ก่อนนะฮะ นี่อันนี้ตรง จากนั้นนะครับให้เราบันทึกแบบถาวรนะครับอย่างเช่นผมบันทึก กดบันทึกลงแอปในเวลาเดียวกันนะครับอันนี้คือการบันทึกครั้งที่1นะฮะ บันทึกครั้งที่1 กดที่ F2 นะเพื่อเชื่อมปุ่ม ตอนนี้ผมก็กระโดดได้ละ กดที่ลูกเลื่อนหนึ่งทีนะครับ เพื่อให้ลูกศรหาย มันก็จะเคลื่อน มันก็สามารถหันเมาส์ได้แล้วนะครับ หันมุมมองซ้ายขวาบนล่างได้แล้วนะ ก็ลองอาวุธดูนะครับว่าตรงหรือเปล่า ไม่ตรงนะครับ จะต้องตั้งค่าเพิ่ม กด F1 นะครับ ลากตรงนี้มาตรงการคลิกขวานะครับ การซูมเนี่ย แล้วก็อันนี้ไม่ตรงนะฮะ2แล้วก็ B มาอยู่ข้างบน B ตรงนี้เลยนะ B มาอยู่ตรงนี้ ก็กดบันทึกนะฮะ เราสามารถ ปรับแต่งปุ่มได้เองนะครับผม กด F2 นะครับ ตัวนี้ก็โอเคแล้วนะครับเนี่ย มันก็ปรับแต่งอะไร ก็ไม่ได้ปรับอะไรยุ่งยากมากนะครับ เพราะว่าตัวแอปเนี่ยมันตั้งมาให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สลับอาวุธกด2ครับ จากนั้นนะครับให้เราลองกลับไปที่ตัวแอปนะครับ ที่เราเซฟไปเมื่อกี้นะครับ มันจะมีนะครับ ไฟล์แปลกๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือค่าที่เราเซฟไป2ครั้งนะจำได้ไหมฮะให้เราลบอันแรกทิ้งนะครับเหลืออันที่2ไว้ อันนี้คือค่าที่สมบูรณ์นะฮะ ให้เราทำการ เลือกเกมที่เกี่ยวข้องนะครับ เมนูที่1แล้วก็เลือก Free Fire นะครับ เข้ามาเพิ่ม อันนี้ก็จะกลายเป็น Free Fire 1นะครับ ส่วนอันข้างบนเนี่ยมันเป็น Free Fire ที่ตัวแอปเนี่ยมาตั้งมาให้เรา อันนี้คือค่าที่เราตั้งเพิ่มเข้ามานะครับ จากนั้นพอเราจะเล่นอีกครั้งหนึ่งให้เราแตะที่ตัว Free Fire นะฮะ Free Fire 1ของเรานะครับ กด เมนูที่4นะครับ Ctrl ข้ามซิปที่ Ctrl บวก F1 นะฮะ จากนั้นกดอีกหนึ่งทีนะครับ เลือกแก้ไขที่ตั้งไว้ล่วงหน้านะครับ มันจะเปิดเกมขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ มันก็จะเข้ามาในเกมแล้วก็ มันจะเข้าสู่โหมดการแก้ไขนะครับ จะเห็นได้ว่าปุ่มที่เราตั้งไปเมื่อกี้นะครับ มันจะกลับมานะครับ สมบูรณ์เลยนะครับผม อันนี้คือวิธี แก้ไขปุ่มนะครับของตัวแอปนะครับ ที่มันตั้งมาให้เราแล้ว แต่ว่ามันไม่ตรงกับปุ่มภายในเกมของเรานะฮะ ครับสำหรับการปิดการใช้งานนะครับ ให้เราปิดแอปไปแบบนี้ได้เลยนะครับ เคลียร์แอปทิ้งไปเลยแล้วก็ปิดบลูทูธนะครับ แล้วก็ ดึง หัวชาร์จออกไปนะครับ พอเราจะกลับมาใช้งานอีกครั้งก็ให้เสียบเข้าไปนะครับ ให้ไฟมันติดแบบนี้ จากนั้นนะครับ ให้เราเปิดบลูทูธ แบบนี้นะครับ มันจะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลยนะครับ เห็นไหม มันจะเชื่อมต่อให้เราอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องไปกดสแกนหาสัญญาณแล้วนะครับ เพราะว่ามันจำไว้ในเครื่องนี้แล้วนะครับ แล้วก็ให้ไปที่ชุติพัฒน์ V3 เปิดแอปขึ้นมานะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็เข้าไปเล่นเกม กดดาวน์โหลดค่าเซฟไปที่คอนโซล F1 มันบอกดาวน์โหลดค่าเซฟสำเร็จแล้วนะครับ ก็กดแก้ไขต้องไปล่วงหน้านะครับ กดเริ่มเกม ก็เข้าเกมได้เลยนะครับ จากนั้นเราจะแก้ไขปรับแต่งปุ่มเพิ่มก็ได้ หรือว่าเราไม่ปรับแต่งแล้วกดที่ F1 เพื่อซ่อนไปนะครับ กดที่ F2 อีกทีหนึ่งเพื่อแสดงปุ่มเล็กๆนะครับ ในขณะที่เราเล่นเกมนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราต้องกดอะไรบ้างนะครับผม สนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาได้นะครับใน Facebook JOYPADBOY หรือว่าสั่งซื้อใน Shopee ได้นะครับ มีลิงก์สั่งซื้อนะครับ ราคา 700 กว่าบาทนะครับผม สวัสดีครับ